พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง หยุดในนามของความรัก สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับหากว่าคุณผู้ฟังอยากจะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ที่ดูแลเด็กๆอยู่ในโครงการกว่า70ชีวิตนะครับท่านสามารถดูรายละเอียดที่อยู่ในการจัดส่งข้าวของเครื่องใช้อาหารแห้งเวชภัณฑ์ของเล่นอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับเข้ามามีที่อยู่ให้คุณผู้ฟังดูได้ที่หน้าจอของรายการของเรา พร้อมกับหมายเลขบัญชีที่คุณผู้ฟังอยากจะถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจเข้ามาคุณผู้ฟังก็สามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับทุกท่านที่ได้ถวายและมีส่วนสนับสนุนเรื่อยมาด้วยดีตลอดมานั้น เราก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นของคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้ผมจะนำบทเตรียมจิตใจ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ ซึ่งยกมาจากหนังสืออิสยาห์บทที่2ข้อ17ที่มีใจความว่า ความผยองของมนุษย์จะตกต่ำลง และความจองหองของคนจะต่ำต้อยลง และพระยาเวองค์เดียวจะเป็นที่เทิดทูนในวันนั้น คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมโยบบทที่40ข้อ1ถึงข้อ24ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับ พระธรรมโยบบทที่40ข้อ1ถึงข้อ24มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ และพระยาเวห์ตรัสกับโยบว่า คนชอบจับผิดจะสู้คดีกับองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หรือ ผู้โต้แย้งกับพระเจ้า ขอให้เขาตอบหน่อยเถอะ โยบทูลตอบพระยาเวห์ แล้วโยบทูลตอบพระยาเวห์ว่า ดูเถิดข้าพระองค์เป็นผู้เล็กน้อยจะทูลพระองค์อย่างไรได้ ข้าพระองค์เอามือปิดปาก ข้าพระองค์ได้กราบทูลครั้งหนึ่งแล้วและจะไม่กราบทูลอีกสองครั้งแล้วแต่ข้าพระองค์จะไม่ทูลต่อไป พระยาเวห์ทรงท้าทายโยบ แล้วพระยาเวห์ทรงตอบโยบจากพายุว่า จงคาดเอวอย่างลูกผู้ชาย เราจะถามเจ้า ขอเจ้าตอบเรา เจ้ายังจะให้เราอยู่ฝ่ายผิดหรือ เจ้าจะหาว่าเราผิดเพื่อเจ้าจะเป็นฝ่ายถูกหรือ เจ้ามีแขนเหมือนพระเจ้าหรือ และเจ้าทำเสียงกัมปนาทเหมือนเสียงของพระองค์ได้หรือ จงเอาความโอ่อ่าตระการและความสง่าผ่าเผยประดับตัว จงเอาศักดิ์ศรีและความสง่าห่มตัว จงเทความกริ้วของเจ้าที่ล้นอยู่นั้นออกมา จงดูทุกคนที่เย่อหยิ่งและทำให้เขาตกต่ำลง จงดูทุกคนที่เย่อหยิ่ง จงดึงเขาลงมาและเหยียบคนอธรรมไว้ตรงที่ซึ่งเขายืนอยู่นั้น จงซ่อนเขาไว้ด้วยกันในผงคลี มัดหน้าของเขาไว้ด้วยกันในโลกบาดาล แล้วเราเองจะยอมรับเจ้าว่า มือขวาของเจ้าอาจช่วยเจ้าให้รอดได้ จงดูเบเฮโมธเถิดซึ่งเราได้สร้างอย่างที่เราได้สร้างเจ้า มันกินหญ้าเหมือนวัว ดูเถิดกำลังของมันอยู่ในเอว และพลังของมันอยู่ในกล้ามเนื้อท้อง มันก่งหางของมันให้แข็งเหมือนไม้สนสีดา เอ็นโคนขาของมันก็สานเข้าด้วยกัน กระดูกของมันเหมือนท่อทองสำริด และแข้งขาของมันเหมือนท่อนเหล็ก มันเป็นพระราชกิจชิ้นแรกของพระเจ้า ผู้ทรงสร้างมันเท่านั้นที่เข้าไปใกล้มันด้วยดาบได้ ภูเขาผลิตอาหารให้มันแน่ เป็นที่ที่สัตว์ป่าแห่งท้องทุ่งทุกชนิดมาเล่นกัน มันนอนอยู่ใต้ต้นตะครอง ในเพิงอ้อและในบึง ต้นตะครองเป็นเงาคลุมมัน ต้นหลิวล้อมมันไว้ ดูเถิด ถึงแม่น้ำไหลเชี่ยวมันก็ไม่ตกใจ มันวางใจแม้ว่าแม่น้ำจอแดนจะพุ่งเข้าใส่ปากมัน ผู้ใดอาจจับมันลากไปด้วยตะขอหรือเอาบ่วงสนตะพายมันได้ จบพระธรรมโยบบทที่ 40 ข้อ 1 ถึงข้อ 24 คุณผู้ฟังครับภาพรวมในพระธรรมโยบบทที่ 40 นี้นะครับ เราเห็นว่าโยบตอบกลับคำเทศนาอันจริงจังของพระเจ้าแล้วนะครับ และได้ถ่อมตัวลงมากยิ่งกว่าเดิม จากนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงอ้างเหตุผลกับโยบเพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมฤทธิเดชและปัญญาของพระองค์ สุดท้ายฤทธิเดชของพระเจ้าถูกแสดงเพิ่มเติมออกมาในตัวเบเฮโมธ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับโยบว่า คนมักติจะโต้แย้งกับองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หรือ เขาผู้โต้แย้งกับพระเจ้าขอให้เขาตอบหน่อยเถอะ ความคิดตรงนี้สอดคล้องกับความคิดของโยบนะครับพระเจ้าทรงตอบแทนโยบนั่นน่าจะใช่ความหมายตรงนี้ว่าพระเจ้าแก้ต่างแทนวิสุทธิชนผู้ถูกปัญหารุมเร้าของพระองค์ต่อไป พระเจ้าจึงทรงตำหนิพวกคนที่วิจารณ์โยบ ที่คิดว่าตัวเองชอบธรรมนั้นต่อไป แล้วโยบทูลพระยาเวว่าดูเถิดข้าพระองค์นี้ก็กระจิตริดจะทูลพระองค์ว่ากระไรได้ ข้าพระองค์เอามือปิดปาก ข้าพระองค์ได้กราบทูลครั้งหนึ่งแล้วและจะไม่กราบทูลอีกสองครั้งแล้ว แต่ข้าพระองค์จะไม่ทูลต่อไป เมื่อได้ยินคำแก้ต่างที่ไม่มีใครตอบได้ของพระเจ้า ซึ่งทรงแก้ต่างแทนเขา โยบก็ร้องออกมา โดยยอมรับสภาพที่ต่ำต้อยของเขา ฤทธิเดชแห่งการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า ฟ้องใจเขาอย่างที่สุดให้ทราบถึงความบาปหนาของตัวเอง เขากล่าวว่าเขาไม่พูดอะไรต่อได้อีก โยบรู้สึกขายหน้ากับคำบ่นของตนบางเรื่องที่เขาได้กล่าวต่อว่าพระเจ้าไปก่อนหน้านั้น ตอนนี้เขาจึงตั้งใจว่าจะไม่กล่าวอะไรอีกต่อไป แล้วพระยาเวห์ทรงตอบโยบออกมาจากลมหมุนว่า จงคาดเอวไว้อย่างลูกผู้ชายหน่อยสิ เราจะถามเจ้า ขอเจ้าตอบเรา โยบถึงกับละอายใจที่พระเจ้าตรัสว่าจงยืนขึ้นอย่างลูกผู้ชายและให้เรามาคุยกัน ในพระคัมภีร์บันทึกต่อไปว่าเจ้ายังจะให้เราอยู่ฝ่ายผิดหรือ เจ้าจะหาว่าเราผิดเพื่อเจ้าจะเป็นฝ่ายชอบธรรมหรือ เจ้ามีแขนเหมือนพระเจ้าหรือ และเจ้าทำเสียงกัมปนาทเหมือนเสียงของพระองค์ได้หรือ นี่เท่ากับว่าพระเจ้าทรงถามโยบว่า เขากล้าฝ่าฝืนคำสั่งต่างๆของพระองค์หรือกล้าประณามพระเจ้าหรือไม่ พระเจ้าจึงสั่งโยบต่อไปว่า จงเอาความโอ่อ่าตระการและความสง่าผ่าเผยประดับตัว จงเอาสง่าราศีและความสง่างามห่มตัว กล่าวอีกนัยหนึ่งนั้นพระเจ้าสั่งให้โยบเตรียมตัวที่จะรับความโอ่อ่าตระการและรับพระพรอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าทรงบอกเป็นนัยแก่โยบอย่างชัดเจนว่า พระองค์กำลังจะกู้คืนเกียรติยศในอดีตให้โยบ และพระเจ้าตรัสกับโยบต่อไปว่าเทความกริ้วที่ล้นของเจ้านั้นออกมา จงดูทุกคนที่เย่อหยิ่งและทำให้เขาตกต่ำลง จงดูทุกคนที่เย่อหยิ่งและดึงเขาลงมาและเหยียบคนชั่วไว้ตรงที่ที่เขายืนนั้น ซ่อนเขาไว้ในผงคลีด้วยกัน มัดหน้าของเขาไว้ด้วยกันในโลกบาดาล ตอนนี้โยบได้เผชิญกับช่วงเวลาแห่งการทดสอบอันยากลำบากมาแล้ว บัดนี้พระเจ้าทรงสั่งเขาให้ทิ้งความโกรธของเขาไปเสีย และมองดูคนเย่อหยิ่งอย่างดุดันและจัดการพวกเขาเสีย พระเจ้าตรัสว่าแล้วเราเองจะยอมรับว่ามือขวาของเจ้าสามารถช่วยเจ้าได้ เมื่อพระเจ้าทรงให้โยบกลับสู่สภาพเดิมของเขานั้น พระองค์ก็ทรงบอกเขาว่าในไม่ช้าเขาจะสามารถช่วยตัวเองให้พ้นจากความทุกข์ลำบากที่เขาได้ประสบ คราวนี้ตั้งแต่ข้อนี้ไปจนจบบทที่ 41 นะครับ พระเจ้าทรงพรรณนาถึงสัตว์ที่มีพลังมากสองชนิด มีพลังเยอะกว่ามนุษย์มากนักทั้งด้านขนาดและพละกำลังของมัน เพื่อพิสูจน์ฤทธิเดชของพระองค์ พระองค์เองก็ได้เพิ่มเติมคำสอนและคำเปรียบเทียบนี้มานะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าพระเจ้าสามารถประทานพละกำลังเช่นนั้นแก่สัตว์ที่ทรงพลังเหล่านั้นได้ พระองค์ก็จะทรงคืนพละกำลังให้แก่โยบได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในพระวจนธรรมของพระเจ้าได้กล่าวว่า ดูเบเฮโมเถิด ซึ่งเราได้สร้างอย่างที่เราได้สร้างเจ้า มันกินหญ้าเหมือนวัว ดูเถิด กำลังของมันอยู่ในเอว และฤทธิ์ของมันอยู่ในกล้ามเนื้อท้อง มันขยับหางของมันให้แข็งเหมือนไม้สนสีดา เอ็นโคนขาของมันก็สานเข้าด้วยกัน กระดูกของมันเหมือนท่อนทองสำริด และกระดูกของมันเหมือนท่อนเหล็ก มันเป็นพระราชกิจชิ้นที่สำคัญของพระเจ้า ผู้สร้างมันนำดาบมาให้ ภูเขาผลิตอาหารให้มันแน่ เป็นที่ที่สัตว์ป่าทุ่งทุกชนิดเล่น มันนอนอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีร่มเงา ในเพิงอ้อและในบึง ต้นไม้ที่มีร่มเงาเป็นเงาคลุมมัน ต้นหลิวแห่งธารน้ำล้อมมันไว้ ดูเถิด มันดื่มแม่น้ำจนหมด และไม่รีบหนีไป มันวางใจว่าจะดูดแม่น้ำจอแดนเข้าใส่ปากมัน มันจ้องตาดูแม่น้ำ จมูกมันทะลุผ่านบ่วงทั้งหลายได้ ที่น่าสนใจในที่นี้คือตัวเบเฮโมทนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคำทับศัพท์ของภาษาฮิบรู มีผู้คนผู้รู้ถกเถียงกันมากมายว่าพระเจ้ากำลังพรรณนาถึงสัตว์ชนิดใด บางคนก็เดาเอาว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดหนึ่ง บางคนก็บอกว่าเป็นบรอนโตซอรัส หากเป็นเช่นนั้นจริง ความหมายโดยนัยยะก็คือว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้รอดชีวิตจากน้ำท่วมโลกมาได้ มันถูกพูดถึงว่าอาศัยอยู่แถบแม่น้ำจอแดน ซึ่งพระเจ้าทรงรู้จักอย่างแน่นอน โยบน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับมัน ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้ ดังนั้นพระองค์จึงสามารถทำให้โยบกลับคืนสู่สภาพเดิมของเขาได้อย่างแน่นอน คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า โยบถูกซาตานทดสอบทั้งทางร่างกายและจิตใจตั้งแต่บทที่ 1 เขาถูกเพื่อนๆตำหนิว่าทำบาปคือเอลีฟัส คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกบินดัดได้พูดเอาไว้และเขาสมควรได้รับโทษหนักกว่านี้เพราะความผิดบาปของเขานี่คือคำกล่าวของโสฟา ส่วนเอลีฮูผู้มีความเป็นเอกเทศก็ได้กล่าวพาดพิงถึงสิ่งที่เกือบจะเป็นเรื่องเดียวกัน แม้ว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของเขาจะเป็นไปในทางสร้างสรรค์กว่าก็ตาม และพระเจ้าก็ได้ทรงตำหนิโยบอย่างรุนแรงที่เขาอวดดีทึกทักเอาเองว่าตนเป็นคนชอบธรรม ตอนนี้โยบกำลังพยายามหาบันไดที่จะปีนลง เมื่อพระเจ้าทรงยิงคำถามมากมายซึ่งเขาตอบไม่ได้เลย เขาจะพูดอะไรได้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้จะพูดอะไรดีเขาบอกว่าข้าพระองค์จะไม่ทูลต่อไป แต่องค์พระผู้เป็นเจ้ายังทรงเดินหน้าต่อไป ทรงซักฟอกเพื่อทดสอบจิตวิญญาณของโยบอีกครั้งหนึ่ง ถ้อยคำในข้อที่ 7 ถึงข้อ 14 ไปจนตลอดจบบทที่ 41 นั้นเป็นการค้นหาความเข้าใจที่แท้จริงของโยบว่าเขาคิดอย่างไรกับการครอบครองพระสง่าราศีความยุติธรรมและอำนาจสูงสุดขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือทุกสิ่ง ทรงท้าทายโยบว่าเขาสามารถจะยืนหยัดต่อการพิพากษาของพระเจ้าและได้รับชัยชนะได้หรือไม่ คนอื่นๆก็อาจจะกำลังฟังอยู่เช่นกันทั้งเอลีฮูเพื่อนทั้งสามของโยบผู้อ่านหนังสือนี้และที่แน่ๆก็คือซาตาน โยบกำลังมาถึงจุดแตกหัก สิ่งเหล่านี้มากเกินกว่าที่เขาจะทนไหวหรือไม่ ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเราจะเป็นอย่างไร เช่นเดียวกับโยบความหยิ่งทะนง ได้ทำให้เราล้มลงอย่างง่ายดาย ความถ่อมใจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเพราะเราต้องเอาชนะความหยิ่งทะนงของตน เมื่อเราต้องยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า ความหยิ่งทะนงไม่สามารถช่วยให้เรามีชัยชนะได้ หนุนใจให้เราอธิษฐานขอให้เรามีความถ่อมใจเป็นปกติวิสัยในชีวิตของเรานะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ทุกวันที่ว่าพระคริสต์เรียกหา ห่วงใย แกะน้อยหายไป อยู่ไหนไม่หวนคืนมา พระองค์เรียกร้องเสียงกึกก้องทั่วโลกาแกะน้อยกลับมาองค์พระบิดายังคอยเลี้ยงดู หวนมองตัวเราก็เหมือนแกะน้อยตัวนั้น ดวงใจไว้วันแปรผันเพราะมารมันรู้ ลูกกลับมาแล้วสารภาพองค์พระเยซู ขอทรงเอ็นดูพระเยซูชุบชีวิตใหม่ มอบดวงใจดวงนี้ขอมอบชีวิตจนชีพนี้มาลายขอมอบอุทิศแด่พระคริสต์องค์ผู้ไทย ลูกขอวางใจ พระคริสต์พระคริสต์พระคริสต์ พระคริสต์เมตตาใครขอเชิญชวนให้มวลทุกท่านกลับใจ เดินทางสายใหม่ สดใสทุกวันเวลา เส้นทางชีวิตให้พระคริสต์เป็นผู้นำพา โปรดรู้เถิดว่าเหนือชีวาคือพระเยซู มอบดวงใจดวงนี้ขอมอบชีวิตจนชีพนี้มาลายขอมอบอุทิศแด่พระคริสต์องค์ผู้ไทย ลูกขอวางใจ พระคริสต์พระคริสต์พระคริสต์ พระคริสต์เมตตาใครขอเชิญชวนให้มวลทุกท่านกลับใจ เดินทางสายใหม่ สดใสทุกวันเวลาเส้นทางชีวิตให้พระคริสต์เป็นผู้นำพา โปรดรู้เถิดว่าเหนือชีวาคือพระเยซู